ผมนายเทพกรละวรนะครับ
ผมนายณัฏฐ์สิทธิ์ เทียนแก้วนะครับ
ผมนายธนากรสาวงคำครับ ผมนายเยโชตินายยิ่งคงครับ
วันนี้เราจะมาสอนใช้ power factor meter นะครับ
ครับผมต่อเลยครับผม
มาต่อเลยแล้วครับ
ก่อนอื่นต้องต่อแรงจ่ายเข้า
ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้
ขั้วนะครับ
ตัวนี้นะครับมันจะต้องถึงกันครับตามภาพ
ต่อตามวงจรนะครับ
ครับผมเราจะต่อตามวงจรครับ เราใช้เป็น single phase นะครับ ซึ่ง
หรือว่า หนึ่งเฟสนั่นเองครับ
ครับผม ซึ่ง <laughs> นี่นะครับ P2 กับ P3 จะถึงกันนะครับ แล้ว P1 นี่จะเป็นตัวเลือกย่านวัดของเรานะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะใช้เป็น 5 แอมป์นะครับ ครับผม ซึ่งตรงนี้เราทำการต่อกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
<coughs> ระหว่าง P กับ P2 กับ P3 นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม เราจะ เอาตรงนี้ให้ถึงกันก่อนนะครับ
ครับผม
เราจะใช้เป็นย่านวัด 5 แอมป์นะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับต่ออย่างนี้ปุ๊บ ไฟนะครับ
มีแผ่นมาหนึ่ง
<coughs> เสียบนี่ครับผม
เสียบ
เข้าตรงนี้นะครับผม
ใจไม่ทำมา
เราก็จะ เอาไฟมา ที่ตรงนี้นะครับ ไฟขั้วบวก เข้า จากนั้นนะครับขั้วลบนะครับ ผมเข้าตรงนี้ นะครับผม ครับ <coughs> จากนั้นเราจะเอาไฟออกอันนี้เข้าลบนะครับ
แล้วบวกไว้ไหนครับ
นั่นครับ
เข้านิวตัน
นั่นครับ
ไปแล้ว
ตรงนี้นะครับ
นิวตัน อันนี้เข้า
ฮะ
ไป อันนี้เข้านี่แหละเข้านี่
ใช่ใช่
เนี่ย นี่ใช้แล้วนี่เขาลบใช้แล้ว
ครับผม
ก็
เราจะมาทดสอบ
กันเลยนะครับทุกคน
ที่หลอดไฟนะครับ
หลอดไฟครับผม
โอ้เราหายไปไหนเส้น เสร็จแล้วครับ
นะครับ
ครับผมเอาไฟขึ้นเลยนะครับ นี่ก็ ปั๊บ กดสวิตช์เลยครับ
มาเลย
หลอดไฟจะติดนะครับ
นี่ครับ เราจะดูที่นี่ครับไฟจะติดแล้วนะครับเราจะดูที่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงกลางจะเป็นวงจร R นะครับ วงจรถ้าหันมาทางตรงนี้มาทางขวามือจะเป็นวงจร L มาทางนี้จะเป็นวงจร C นะครับ
ทางซ้ายครับวงจร C
ครับผมวงจร C ก็คือ capacitor นะครับแล้วว่า หลอดตัวเนี้ยมีการผ่าน capa นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหลอดเลยนะครับ ไม่ต้อง ครับผม
เรื่องหรอนะครับ
หลอดไส้ ครับผมเราทำการเปลี่ยนหลอดเป็นหลอดไส้แล้วนะครับเรา จ่ายไฟครับ ครับผมไฟเข้าแล้วครับ เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ
จะไม่กันอีก
เพราะว่ามันเป็นวงจร R นะครับ ทำงานแบบความร้อนที่ขดลวดครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลองกับพัดลมกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอาเลยครับผม
เอา
ยังใจนะครับครับ เราจ่ายไฟเลยนะครับ
ครับ
ครับครับผมพัดลมทำงานแล้วนะครับ
นี่ครับ
ครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ มันจะเอาเยอะมากกด โอ้ยโอ้ย
มัน
ครับ
เข็มจะชี้ไปทางซ้ายนะครับถ้า
เข็มนี้นะครับมันเป็น วงจร C นะครับคือผ่านถ้าเข็มชี้มาทางนี้คือว่าพัดลมตัวนี้มันผ่านการใช้คาปานะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาลองที่บาลาดกันเลยนะครับ ครับบาลาดตรงนี้นะครับ ครับผมลายนิวตันใส่ตรงไหนก็ได้ละพี่ อย่านี่นะครับ โอ้ย ครับเดี๋ยวผมจ่ายเลยนะครับเอานี่ขึ้นก่อนก็ได้ครับ ไม่ครับตรงนี้ครับ
ครับ
ครับผม
จ่ายนะครับหัวแตก
จ่ายครับปุ๊บนี่ครับ
นี่ครับงู
เข็มมันจะมาทางนี้นะครับ
หัวจ่ายมาแล้วครับ ใช่ครับ
ลงจรนะครับก็จะเป็น L นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ค่านี่นะครับ ดูที่สเกลเข็มนะครับ
อันนี้เป็นโหลดอะไรครับมาทางนี้ครับ
มันเป็นโหลด L ครับ
โหลดเอามาทางขวานะครับ
ครับ ค่าก็มี 4.4.4 นะครับมุม 65 ครับผม ครับ ครบหมดทุกอุปกรณ์ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ผม ขอขอบคุณครับ